นี่ไม้เขกทุเรียนเฮ้ยไม่ใช่ไม้เคาะทุเรียนป๊อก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  สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่ EP นี้เลยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นอะไร ราชาทุเรียนผลไม้แห่งบ้านเรานะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าวันนี้มันมีหลายไซส์หลายขนาด ที่เราเอามาหลายไซส์หลายขนาดเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราอยากเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ให้เห็นถึงความคุ้มค่าว่าควรจะเลือกทุเรียนในลักษณะแบบไหน ก็อาจจะทำเป็นหลาย ๆ ตอนหน่อยสำหรับคลิปของทุเรียนนี้นะคะ ทุเรียนที่เรานำมาวันนี้นะคะ ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองอองออง ขอไปงั้นแหละ ก็ทุเรียนที่เรานำมาในวันนี้นะคะ มาจากสวนระยองจะมี2ลูกที่เป็นสั่งมาพิเศษนะคะ กว่าจะหาได้ก็ค่อนข้างนาน สั่งไป4สวนนะกว่าจะได้มากว่าจะมาถึงมือเราก็ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ก็จะมีลูกนี้เจ้าบิ๊กเบิ้มแล้วก็ลูกนี้คือแบบมันจะต่างกันแบบอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะคะ2ลูกนี้ตกราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ200 บาทนะคะ ส่วนลูกข้างหน้าเนี่ยคือไซส์ปกติที่คนนิยมรับประทานกันก็คือประมาณ3โลนะคะ ก็ราคาตกอยู่ที่กิโลกรัมละ130 บาท อันนี้มาจากตลาดไทย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยที่เราคิดเงินเราจะตีเป็นกลมๆให้หมดเลยคือ130 บาทเท่ากันหมดเลยเพื่อที่จะได้คิดได้ง่าย เพราะว่าถ้าไปเดินหาตามท้องตลาดแล้วไซส์เนี้ยไม่น่าจะมีนะคะ จากที่ไปหามาคือต้องสั่งอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ความคุ้มค่าความแตกต่างยังไงเดี๋ยวมา สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำเจ้าลูกใหญ่ที่สุดกับลูกเล็กที่สุดนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูกันเพื่อที่ว่าจะได้เห็นผลชัดๆหน่อย จะได้ไม่สับสนกันเลยว่าเจ้าลูกใหญ่ที่สุดกับลูกเล็กที่สุดเนี่ยอันไหนเนื้อมันจะได้เยอะคุ้มค่ามากกว่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชั่งลูกเล็กดูก่อนนะคะ1.45 กิโลกรัมนะคะลูกนี้ ลูกนี้นะคะ 1.10 กิโลกรัมลูกนี้ใกล้เคียงกับ1กิโลกรัมมากที่สุดก็เดี๋ยวเราจะใช้ลูกนี้นะคะ ก็ตีไปถ้วนๆเลยคือ1กิโลกรัมค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เราแยกเนื้อกับเมล็ดของลูกเล็กเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกัน เนื้อได้น้ำหนักอยู่ที่310กรัมนะคะ เดี๋ยวดูเมล็ดกัน ส่วนเมล็ดน้ำหนักอยู่ที่115กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักเจ้าลูกใหญ่ดูนะคะ โคตรหนักเลยอ่ะ นี่จะถ่ายคลิปทุเรียนหรือจะให้ยกดัมเบล ยกไม่ขึ้นนะ โอ๊ย นะรวบรวมพลังก่อนนะ ที่กระสอบข้าวหมายกได้เลย15โลอ่ะ 1 2 3โอ้โห9โลกับอีก5กรัมนะคะ ก็ตีเลขกลมๆไปเลยว่า9โลนะคะ ลูกนี้น้ำหนัก9โล ก็เดี๋ยวเรามาแกะเนื้อเลยค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะเราแยกเนื้อกับเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักดูกันค่ะ น้ำหนักของจานแรกอยู่ที่ 1,075 กรัมนะคะ เดี๋ยวมาดูจานที่2กัน จานที่2อยู่ที่ 1,105 กรัมค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาชั่งเมล็ดต่อ เมล็ดจะอยู่ที่ 190 กรัมค่ะ อ่ะเรามาสรุปน้ำหนักก่อนนะคะสำหรับเจ้าทุเรียนลูกเล็กเนี่ยน้ำหนักก่อนแกะชั่งได้ที่ 1,010 กรัมนะคะพอแกะแล้วได้เนื้ออยู่ที่ 310 กรัมค่ะน้ำหนักของเมล็ดอยู่ที่ 115 กรัมนะคะแล้วส่วนที่เหลือของเปลือกคือ 585 กรัมค่ะ อ่ะส่วนเจ้าทุเรียนลูกใหญ่นี้นะคะน้ำหนักก่อนแกะชั่งได้ที่ 9,000 กับอีก 5 กรัมค่ะแล้วก็น้ำหนักเนื้อรวมของ2จานนี้นะคะชั่งอยู่ได้ที่ 2,180 กรัมค่ะน้ำหนักของเมล็ดอยู่ที่ 190 กรัมนะคะส่วนที่เหลือคือน้ำหนักของเปลือกคือแทนแทน 6,635 กรัมค่ะ อ่ะเรามาสรุปเรื่องราคากันนะคะสำหรับเจ้าทุเรียนลูกเล็กเนี่ยเราคิดตามสูตรคำนวณดูแล้วแกะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวจะตกอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 423.5 บาท สตางค์ค่ะส่วนเจ้าทุเรียนลูกใหญ่เนี่ยแกะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะคะจะตกอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 537 บาทค่ะ ก็ส่วนเจ้าทุเรียนไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ที่เราเปรียบเทียบให้ดูกันในวันนี้เนอะก็เห็นแล้วเนอะว่าอันไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากันปริมาณเยอะกว่ากันคือที่เอามาเปรียบเทียบกันเพราะเราอยากรู้ว่าไซส์เล็กแล้วจริงๆแล้วเนื้อมันเล็กตามไซส์จริงๆไหมมันไม่เล็กนะเนื้อมันได้เยอะกว่าปริมาณไซส์ใหญ่อีกแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงนะคะเหมือนซื้อลอตเตอรี่อ่ะ บางลูกเนี่ยมันอาจจะไซส์เล็กแล้วก็ลูกเนื้อน้อยเนื้อเล็กตามลูกมันก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนลูกใหญ่เนี่ยถ้าไปหาตามท้องตลาดอ่ะมันไม่ได้หาได้ง่ายๆเนอะเพราะว่าไซส์ที่เกิน5โล6โลถึง10กิโลขึ้นไปเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ เวลาคนเราจะซื้อกินเนี่ยเขาก็จะกินลูกประมาณลูกไซส์กลางไซส์คัส2โลกว่า3โลกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็สบายกระเป๋าหน่อยอ่ะในการจ่ายอ่ะถ้าซื้อไซส์ใหญ่คือลูกเป็นพันอ่ะโหควักทีก็ลำบากอยู่นะคะ วันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูความคุ้มค่ากันแล้วเนอะ EP หน้าเปรียบเทียบทุเรียนไซส์กลางก็รอดูกันค่ะ ก็คลิปต่อๆไปนะคะ ใครอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ให้แคะแกะเกาเงาะแงะอะไรก็เดี๋ยวไปทำให้อย่าให้ไปงัดบ้านคนเป็นพอนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆต่อๆไปมีสาระบ้างไร้สาระบ้างสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย